ปัญหาการทุจริตหรือการคอร์รัปชันเปรียบเสมือนวายร้าย เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขัดขวางการพัฒนาประเทศ การต่อกรกับคอร์รัปชันในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามาเปลี่ยนโลกมีความสำคัญอย่างมาก เพราะทุกคนสามารถใช้โซเชียลมีเดียในการแจ้งเตือนและรายงานความไม่เป็นธรรม เป็นหูเป็นตาให้สังคมได้ทุกเวลา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ในฐานะหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของประเทศ เห็นถึงความสำคัญของการใช้โซเชียลมีเดีย จึงได้คิดค้นและพัฒนานวัตกรรม เพื่อมาแก้ไขปัญหาการทุจริตของไทย โดยจัดตั้งศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติ Corruption Deterrence Center หรือศูนย์ CDC ช่วยเฝ้าระวัง วิเคราะห์และประเมินความเสี่ยง โดยข้อมูลที่ถูกต้อง แม่นยำ แก้ไขปัญหาการทุจริตได้อย่างเป็นธรรม เป็นมิติใหม่ของการป้องปรามการทุจริตของประเทศไทย ศูนย์ CDC มีหน้าที่สำคัญคือ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลการแจ้งเบาะแส ข่าวสาร และเหตุการณ์ที่ส่อไปในทางการเกิดทุจริต จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สอง ติดตามเฝ้าระวังวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ชี้ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น พร้อมข้อเสนอแนะแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา ต่อเลขาธิการคณะกรรมการปปช เพื่อมอบหมายหน่วยงานภายในสำนักงานปปชดำเนินการตรวจสอบต่อไป สาม ผสานพลังกับสำนักงานปปชภาค และสำนักงานปปชจังหวัด เพื่อร่วมกันสำรวจตรวจสอบประเมินสภาวะการเพื่อให้เกิดการป้องกันโดยเร็ว สี่ ประสานความร่วมมือร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม สิ่งสำคัญที่จะช่วยยับยั้งการทุจริตในประเทศ คือความร่วมมือ การแจ้งข้อมูลข่าวสารจากทุกภาคส่วน หากพบเห็นหรือมีเหตุการณ์ที่ส่อว่าเกิดการทุจริตทั่วประเทศ สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมาได้ที่ ศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือศูนย์ CDC ได้ทุกช่องทาง ทั้งช่องทางของสำนักงานปปช ช่องทางของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายประชาชน สื่อสังคมออนไลน์ และสื่อมวลชนทุกแขนง